มนตรียืนยันเดินหน้าบริหารประเทศเชิงรุกเพื่อสร้างเสถียรภาพและความสงบสุขสร้างความเชื่อมั่นต่อต่างชาติขณะที่ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์วิกฤตการเงินของรัสเซียอย่างใกล้ชิดเพราะกังวลว่าจะกระทบต่อเศรษฐกิจของไทย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเรียกที่ประชุมทีมเศรษฐกิจของรัฐบาลเพื่อหารือสถานการณ์เงินรูเบิลของรัสเซียอ่อนค่าลงอย่างมากแม้ในขณะนี้จะยังไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของไทยแต่ได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะมีความกังวลว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยในระยะต่อไปได้
ผมบอกแล้วต้องมองนอกประเทศประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ในประเทศนะมันมี3ระดับด้วยกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาทุกอย่าง มาสัมพันธ์กันนะครับแล้วเราทำไงจะปรับตัวให้มันสอดเข้าตรงโน้นอะไรจะได้ประโยชน์อะไรที่เราเสียประโยชน์เราก็ต้องมีมาตรการเสริมนะวันนี้ยังไม่มีผลกระทบอะไรหรอกจริงๆหรอกก็ สิ่งที่อะไร
สิ่งที่ท่านนายกกังวลว่าจะกระทบกับไทยตอนนี้แล้วก็จะต้องวางแผนการรับมือท่านนายก
ก็มีอย่างเดียวแค่รายได้ประเทศจะลดลง เพราะการค้าขายการส่งออกเนี่ยผมถามเนี่ยใครทำมาล่ะ ว่าการส่งออกทั้งหมดยังฝากไว้ 70% นอกประเทศและประเทศที่เป็นมหาอำนาจแล้วพอเขาขัดแย้งมาจะส่งเขาได้ไหมล่ะเขาจะซื้อไหม หรือประเทศที่มีฐานะเศรษฐกิจตกต่ำมาในปีนี้เขาจะซื้อสินค้าท่านไหมล่ะเมื่อไม่ซื้อสินค้ารายได้ประเทศมันก็ลดลงเก็บภาษีมันก็ได้น้อยลงเพราะฉะนั้นที่ประมาณการไว้อาจจะลดลงนี่แหละคือปัญหา นะปัญหามันอยู่ที่กลไกหลายๆอันซึ่งเราก็แก้ทุกอันวันนี้ก็ไปสั่งเพิ่มตลาดชุมชนตลาดท้องที่ ของทุกกระทรวงกรมพยายามไปเปิดตลาด
นายกรัฐมนตรียืนยันถึงการเดินหน้าขับเคลื่อนประเทศในเชิงรุกควบคู่กับการแก้ปัญหาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกรวมถึงการรักษาเสถียรภาพทางการเมืองซึ่งปีหน้ายอมรับว่ามีความเป็นห่วงความมั่นคงในทุกด้านทั้งเศรษฐกิจสังคมและการเมืองซึ่งการบริหารประเทศให้สงบสุขและมีเสถียรภาพจะทำให้ต่างชาติมีความเชื่อมั่นต่อไทยมากยิ่งขึ้น